ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ต้องขอบอกไว้ก่อนเลย สิ่งที่เราจะบอกต่อไปนี้เป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เปิดคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโอภาสี ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสดังที่วัดพุทธบูชา โดยหลวงพ่อโอภาสีนั้นได้แนะนำให้ปฏิบัติในทางธรรม สร้างคุณงามความดีให้กับตนเองและคนรอบข้าง สวดภาวนาต่อไปนี้ก่อนออกจากบ้าน แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย บทคาถาเจริญสมาธิภาวนา ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ อะระหังพุทโธ เมตตาธัมโม สังโฆรักษา นะโมพุทธายะช่วยข้า ดินน้ำลมไฟ สร้างกายขึ้นมา บิดามารดา ชุบเลี้ยงอินทรีย์ ร่างกายกายี ปะทพีเอาไป สำหรับบทคาถานี้ใช้บูชาเจริญภาวนาระลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธคุณ พระคุณของบิดามารดา อันหาที่สุดมิได้ แล้วเจริญภาวนาไว้ทุกๆลมหายใจ หายใจเข้า คุณงามความดี หายใจออก ความสุขความเจริญ ให้รู้จักว่าตัวเองนั้นเป็นใคร ถึงซึ่งอนัตตา คาถาประจำตัวหลวงพ่อโอภาสี อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง ด้วยพระคาถานี้คือยอดพระกันพระไตรปิฎกที่หลวงพ่อโอภาสีนำมาย่อแล้วทำการเรียบเรียงใหม่เพื่อให้อ่านง่าย ท่องง่าย ต่อการจดจำของลูกศิษย์ลูกหาและผู้มีศรัทธา ซึ่งพระคาถานี้สวดอยู่กับบ้านป้องกันภัย สวดก่อนออกจากบ้าน คุ้มกันตลอดการเดินทางไปต่างถิ่น สวดป้องกันพยันตรายต่างๆ จากสิ่งที่มองไม่เห็น และสิ่งที่มองเห็น หรือเดินทางไปที่เปลี่ยว ให้หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่ หรือศาลเจ้า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้น ช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัย คาถาของหลวงพ่อโอภาสีบทนี้ยังให้พุทธคุณในด้านความร่ำรวย เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คนทำงาน คนที่ค้าขาย สวดทุกครั้งที่เปิดร้าน จุดธูปบอกเจ้าที่ อธิษฐานให้ขายดีมีกำไร เดือดร้อนใจก็สวดอโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วย อธิษฐานสิ่งใด เทวดาท่านจะอนุเคราะห์สุดความสามารถ เจ้ากรรมนายเวรได้ยิน จะยอมอโหสิกรรมให้ และที่สำคัญอย่าลืมอุทิศบุญไปให้หลวงพ่อโอภาสีด้วย หลังจากการสร้างบุญทุกครั้ง อานุภาพของคาถาหลวงพ่อโอภาสีนี้ เชื่อกันว่าให้พุทธคุณแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว ขอให้ผู้ที่สวดตั้งใจให้ทาน รักษาศีลเป็นพื้นฐานอย่างมั่นคง แล้วการสวดมนต์ย่อมได้ผลช่วยคุ้มครอง และสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน แม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมบอกว่า คาถานี้เหมาะสำหรับคนโกรธ โมโห เพื่อให้ดับความโกรธได้ ภาวนาทุกครั้งที่นึกขึ้นมาได้ อย่างน้อยควรสองครั้ง หรือเมื่อตื่นนอนตอนเช้า และหลังสวดมนต์ก่อนนอน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และสาม คาถาปราบคุณไสย หลวงพ่อโอภาสี นิพพานะ สัมปัตโต ระโต โสสัตตะมะโน สัตตะโมจะโน สมาเปตีทะ สัตเตโย สมะทานัง นิพพานะ สัมปัตโต ระโตโส ปฏิฏฐาโหตุ ปานินัง เป็นคาถาที่หลวงปู่โอภาสีท่านใช้ในการปราบพวกคุณไสย บทแรกเป็นบทถอน บทหลังส่งกลับ พวกหมอทำคุณไสย ท่านได้ถ่ายทอดให้หลวงอา น้องชายท่าน ปรากฏผลดีมาก ทีนี้เรามาดูก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้าน พาดวงดี เราอาจจะเคยได้ยินประโยคของคนโบราณที่ว่า ขวาร้าย ซ้ายดี ให้ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้าน แล้วจะโชคดี เพราะมีความเชื่อกันว่า เท้าทุกคนมีพลังอำนาจแฝงอยู่ ซึ่งการจะก้าวเท้าซ้าย หรือเท้าขวาก่อนนั้น แท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณจะออกไปทำมากกว่าสำหรับผู้ที่มีสัมภาษณ์งานติดต่องาน ควรก้าวเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้าน ถือว่าเป็นพลังแห่งความอ่อนโยน ช่วยในเรื่องของการพูดคุยเจรจา บุคลิกภาพดูดีโดดเด่น ทำให้การทำงานจะเป็นไปอย่างราบรื่น สำหรับผู้ที่มีสอบ ควรก้าวเท้าซ้ายเข้าห้องสอบ ถือว่าพลังบวกจากอำนาจของเท้าซ้ายจะช่วยเสริมความมั่นใจ และทำให้สมองไหลลื่น สำหรับผู้ที่มีนัดเดทครั้งแรกกับคนรัก ควรก้าวเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้าน ถือว่าเป็นการสร้างความเย้ายวนใจให้เป็นที่ถูกชะตากับฝ่ายตรงข้ามมากขึ้น แสดงพลังแห่งความอ่อนโยน ความน่าประทับใจ ดูมีออร่าดึงดูด สำหรับผู้ที่ไปเสี่ยงโชคเล่นหวยเล่นการพนัน ควรก้าวเท้าขวา เชื่อกันว่าจะโชคดี รับทรัพย์ รวย เฮง เพราะถือว่าร่างกายด้านซ้ายของมนุษย์ เป็นพลังที่อ่อนแอกว่าด้านขวา ที่มีความแข็งแกร่งกว่า ทำให้เปรียบเสมือนอัศวินนักรบโบราณ ก้าวเท้าขวาก่อนไปออกศึก ซึ่งมีโอกาสได้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมา พร้อมชัยชนะสูง และอีกหนึ่งเคล็ดลับก่อนออกจากบ้านในแต่ละวันตามตำราวิถีโบราณ เริ่มจากออกจากบ้านวันอาทิตย์ เอาน้ำล้างหน้าล้างตาให้สะอาด สดชื่น ก่อนออกไปทำกิจวัตรต่างๆ ออกจากบ้านวันจันทร์ แกล้งนอนงีบ สาม สี่ เก้า นาที เป็นการเสริมมงคลที่ดีที่สุดสำหรับเช้าวันแรกของสัปดาห์ ออกจากบ้านวันอังคาร ทานของหวานก่อนออกจากบ้านจะช่วยให้การเดินทางราบรื่น แถมยังช่วยเติมความสดชื่นให้กับร่างกายได้อีกด้วย ออกจากบ้านวันพุธ ทานอาหารที่เป็นเส้นใหญ่จะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ออกจากบ้านวันพฤหัสบดี เอาขี้เถ้าที่เตาไฟ หรือเอาแป้งมาเจิมกระหม่อมหน้าผาก ออกจากบ้านวันศุกร์ ทำเป็นรีรอ ชักช้า กลับไปหยิบของจะช่วยลดความประมาทของคุณลงได้ และออกจากบ้านวันเสาร์ แกล้งทำเป็นโกรธ โมโห จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีให้ตัวคุณได้ และนี่ก็คือการทำตามเคล็ดลับเสริมดวงก่อนออกจากบ้าน และสวดสามคาถาก่อนออกจากบ้าน อย่างที่เราได้นำเสนอไป ทั้งนี้ทั้งนั้น เคล็ดลับและคาถาทั้งหมดนี้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาแน่วแน่ ตั้งใจภาวนา ซึ่งถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆ หากคุณปฏิบัติตัวก่อนออกจากบ้าน โดยการคิดดี ทำดี พูดดี เชื่อว่าจะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งดีๆ และจะทำให้มีความสุขได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ